เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับคนไทยที่อยากเสียน้อยเสียยากนักแล้วก็เงินแม่ม่ายทั้งอย่างทุกอย่างที่ เอฟ ซี น่ะไปให้คนอื่นทำจะเป็นญาติพี่น้องเอ่ยเงินไม่ได้มาตั้ง เจ็ดแปด เดือน เอฟ ซี ผลสุดท้ายก็มาใช้บริการคุณชัย ผมบอกกี่ครั้งแล้วครับ เอฟ ซี ครับถ้าใครทำได้ไว้ใจทำเลยนะครับแต่ไม่ใช่ว่าไปใช้คนไทยที่ไม่รู้ตาสีตาสางและเขาทำทำไปทำมาปุ๊บไม่ได้เรื่อง เอกสารก็กรอกไม่เป็น พอส่งให้ผมกรอกไม่เป็นบอกเนี่ย เขาเป็นคนไทยค่ะ เคยไปอยู่ต่างประเทศไปแล้วนะคะคุณชัย แล้วก็กรอกเอกสาร เกี่ยวกับเงินแม่ม่ายให้หมดแล้วกรอกเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เขาส่งไปแล้วนะครับ ผมก็มาดูเอกสาร เอกสารที่เขาส่งมาให้เนี่ยเนี่ยเอกสารเต็มเลยเนี่ยที่เขาส่งมาให้ ผมมาดูปุ๊บ เขากรอกไม่เป็น เขาทำไม่เป็น เขาอ่านไม่เป็นว่า Deutsche Versicherung อา ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ อ่ะมันใช้กี่ฉบับดูนี่เป็นปึ๊กปึ๊กปึ๊กแล้วคุณกรอกไม่เป็นอ่ะ คุณก็จะแม้คนไทยที่เป็นเพื่อนอ่ะแล้วทำไม่เป็นอ่ะแล้วคุณไปกรอกให้เขาเนี่ยสรุปว่ามันเลขที่บัญชีธนาคารก็ไม่มีไอ้นี่ก็ไม่มีไอ้นี่ก็ไม่มีกรอกอะไรของเขาก็ไม่รู้เรื่องนะครับมันจะมีใบรับรองธนาคารของประเทศไทยด้วยว่าเขาจะได้เงินแม่ม่ายจากประเทศ เยอรมนีแต่ไม่ใช่ว่าคุณกรอกไปแล้วนะครับคุณกรอกไปแล้วแล้วกรอกผิดหมดเลยแล้วเขารอเงิน เจ็ดแปด เดือนอ่ะคนที่มีปัญหาคือเขารอเงินแม่ม่ายของเขาตั้งนานแล้วยังไม่ได้เลยแต่คุณก็อวดรู้ว่ากูรู้ไปหมดฉันรู้ไปหมดมาฉันกรอกเองฉันทำเองไม่มีปัญหาพอทำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บอ่ะเธอส่งไปได้เลยพอส่งเรียบร้อยปุ๊บทางนู้นเขาไม่ตีกลับมาก็รอแปดเดือนเงินก็ยังไม่ได้โทรมาหาคุณชัยเนี่ยแปดเดือนแล้วยังไม่ได้เงินแม่ม่ายเลยทำไงดีคุณชัยผมบอกอ่ะเอกสารไทยเอกสารให้ผมดูใช่ไหมที่เขาเอ่อเดินเรื่องไปเขาบอกโอเคค่ะก็ส่งมาให้พอส่งมาให้ผมเรียบร้อยปุ๊บอ่ะผมมาตรวจสอบดู เอฟ ซี ดูนี่ผมมาตรวจสอบดีดูนะครับผิดทุกอย่างใบทะเบียนสมรสก็ไม่มีใบมรณะก็เป็นภาษาไทยคุณจะบ้าหรือเปล่ามันต้องแปลเป็นภาษาเยอรมันหรือภาษาอังกฤษออกมาใบมรณะต้องมีเอกสารต้องกรอกนะครับแล้วใบออกมาเนี่ยแค่ไม่กี่ใบเนี่ยผมต้องมานั่งกรอกให้ใหม่หมดเลย ฝากเตือน เอฟ ซี หลายๆคนที่อยู่ประเทศไทยแล้วรู้รู้หมดทุกอย่างกูไปเคยต่างอยู่ไปต่างประเทศมา สามสี่ ปีรู้หมดกรอกได้หมดผลสุดท้ายคุณทำไม่ได้อ่ะ คุณก็พูดสิคุณทำไม่ได้ก็จบไม่ต้องไปบอกว่าฉันรู้หมดน่ะเพื่ออะไรอ่ะผมไม่เข้าใจ เอฟ ซี แล้วคุณบอกรู้หมดแล้วคุณทำได้พอคุณก็ลองไปลองไปลองมาทำไม่ได้ผลสุดท้ายคนที่เสียเวลาก็คือเพื่อนของคุณ แล้วเพื่อนของคุณก็มาหาผมคุณชัยคะเงินแปดเดือนยังไม่ได้เงินเลยจะทำไงดีเนี่ยผมบอกโอเคผมขอตรวจสอบก่อนนะครับพอดูเอกสารปุ๊บใบมรณะบัตรมันต้องแปลเป็นภาษาเยอรมันเพื่อให้ทางประเทศเยอรมันเขาอ่านว่าตายที่ประเทศไทย เออนะครับเอกสาร Nummer เช่นอ่า Versicherungsnummer ของสามีมีไหมก็ไม่มีเลยมันก็ต้องมีเหมือนกันนะครับผมเอกสารที่ต้องเขียนไปทางนู้นมีอะไรบ้างมีใบมรณะบัตรใบแต่งงานนะครับแล้วก็มีเอกสารอย่างหนึ่งที่ต้องใช้แล้วเราต้องกรอกเนี่ยเต็มเลย เอฟ ซี เนี่ยกรอกเราต้องกรอกให้เนี่ย เนี่ยเต็มเลยเราต้องกรอกให้หมดเลยเพราะฉัน เอฟ ซี หลายๆคนนะครับที่นะครับฟังเพื่อนว่าฉันทางประเทศบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องจ้างคนอื่นทำเองดีกว่าเดี๋ยวฉันจัดการให้อย่างนี้พอไม่ได้เงินแปดเดือนปุ๊บกระวนกระวายแล้วมาหาผมแล้วนะครับผมพอผมเห็นปุ๊บมันไม่ใช่นะเราทำงานจุดนี้มาตั้งยี่สิบปีเรารู้ว่าต้องทำไงบ้างแต่ปัญหาคนไทยหลายๆคนไม่อยากจ่ายเงินพอไม่อยากจ่ายเงินปุ๊บปัญหาก็มาว่าเฮ้ยเราจะได้เงินเมื่อไหร่เนี่ยป้ารอเงินตั้งแปดเดือนยังไม่ได้เงินเลย ผลสุดท้ายก็ต้องจ่ายให้ผมไหมต้องจ่าย เพราะเรามีทีมงานที่อยู่ต่างประเทศที่นั่นมีใบมอบอำนาจให้เขาด้วยเดินเรื่องภาษางานให้ด้วยเงินได้หรือยังเราสามารถโทรไปหาทาง Deutsche Rentenversicherung หรือ เจรจาครับว่าอ้าวแล้วทำไมไม่จ่ายเงินให้ทางคนไทยที่อยู่ประเทศไทยที่เป็นภรรยาเพราะอะไรเพราะฉะนั้นเรามีทีมงานอยู่ที่นั่น ไม่ใช่คุณส่งไปที่นั่นนะส่งไปแล้วส่งไปเลยไม่เป็นไรผลสุดท้ายได้รับจดหมายก็ไม่รู้ รู้ไม่รู้ไม่รู้ละส่งไปแล้วรอเงินแล้วตอนนี้แปดเดือนยังไม่ได้เงินเลยผลสุดท้ายก็มาหาผมอย่างดีเพราะฉัน เอฟ ซี หลายๆคนที่อยู่ประเทศไทยผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับผม การที่เราเดินเรื่องการที่เราทำให้มีค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะครับเงินไม่เข้าใครออกใครแล้วตอนนี้เพื่อนบอกอ้าวแล้วฉันกรอกไปแล้วทำต่างๆแล้วฉันขอเงินได้นะอ้าวแล้วตอนแรกทำไมบอกไม่ขอเงินอ่ะบอกทำฟรีให้ พอทำไม่สำเร็จจะเอาเงินให้ฉันด้วยนะฉันต้องใช้เงินมันจริงๆนะ ผมแนะนำ เอฟ ซี คุณคุณคุณคิดอย่างเงี้ยมัน คือผมเข้าใจบางคนก็ไม่มีเงินนะผมเข้าใจนะบางคนก็บอกเอ้ยไม่อยากไปเสียเงินเลยผมเข้าใจแต่เอกสารพวกนี้สำคัญมากที่เราต้องกรอกให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าผิดพลาดมาปุ๊บเนี่ย เอฟ ซี ถ้าผิดพลาดไปมันผิดนะครับแล้วต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนที่จะแก้ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ทุกท่านผมพยายามที่จะบอก เอฟ ซี หลายๆคนบางคนเพื่อนไม่เคยไปอยู่ที่ต่างประเทศเลย อวดรู้ ไม่เคยอยู่ต่างประเทศเลยอวดรู้หมดแล้วรู้ไปหมดอะผมถามว่าคุณอยู่ต่างประเทศไหมไม่เคยไปแล้วคุณจะรู้ได้ยังไงนะครับผมคุณรู้จักตัวนี้ไหมรู้แล้วคุณเคยไปไหมไม่เคยไปมึงจะรู้ได้ยังไงล่ะ ไม่เข้าใจ เอฟ ซี ผมผมผมไม่เข้าใจคนไทยที่อยู่ประเทศไทยนะบางคนนะไม่เคยอยู่ที่นั่นไม่เคยอ่าไม่เคยไปเที่ยวเลยแต่รู้ทุกอย่างอยู่ประเทศนั้นเลยแล้วก็บอกฉันจัดการให้ได้ฉันทำให้ได้คนไปมาไปมาปุ๊บเอกสารกรอกไม่เป็นอีก กรอกไม่เป็น เขารอตั้งแปดเดือนเงินเขาต้องใช้ต้องจ่ายเข้าใจไหมไอ้คนที่หัวสมองทึบๆทั้งหลายว่ากูอวดรู้เนี่ย เออ แล้วคุณป้าเขาก็ไม่รู้เรื่องจะทำไงตอนแรกก็ไม่รู้จะทำไงจนเขาได้หลานสาวหลานสาวบอกว่าโทรหาคุณชัยดีกว่าจ่ายเงินดีกว่าป้าแต่จ่ายเงินคุ้มคุณป้าแล้วก็มีทีมงานที่ไปมีใบมอบอำนาจให้ป้าด้วยเขาจัดการเดินเรื่องหมดเลยใช้เวลา เดี๋ยวนี้แปดเดือนผ่านไปแล้วต้องเริ่มต้นใหม่อีกแล้วแล้วเริ่มต้นใหม่ต้องใช้เวลาอีกไหมถามว่าเงินย้อนหลังหมดไหมย้อนหลังทุกอย่างหมดเลยแต่เสียเวลา และฝากเตือนนะไอ้คนไทยที่บางคนที่รู้ไม่เคยไปที่ต่างประเทศเลยมึงรู้หมดเหรอ เอกสารมาเอาใช้ Google แปลออกมาผิดหมดเลย มึงจะบ้าเปล่า บ้าเปล่าเอกสารที่แปลออกมาเนี่ยเนี่ยที่เขียนมาแปลมาเซ็นเขียนมา กลับกลายว่า ไปเขียนผิดหมดเลยทุกอย่างผิดทุกอย่างอ่ะ คุณรู้ไหมการที่เขาทำงานอ่ะ คนที่ทำงานอ่ะเขารู้ขั้นตอนเป็นไงบ้างแต่นี่ไม่เคยรู้จับเออใช้ Google ถ่ายอ่ะกรอกนี้กรอกนี้กรอกนี้จบแล้วอ่ะเสร็จแล้วมันไม่ใช่ คุณดูสิประเทศเยอรมันกี่กี่กี่หน้ากี่ฉบับเนี่ย นี่กี่หน้ากี่ฉบับเป็นปึกเนี่ย กี่หน้านี่ หนังสืออีกอ่ะยืนยันอ่ะใบธนาคารอีกอ่ะอะไรต่างๆอ่ะใบมรณะแต่คุณบ้าไปใบมรณะบัตรก็เป็นภาษาไทยแล้วฝรั่งไม่อ่านรู้เรื่องเปล่าภาษาเยอรมันเขาของประเทศเยอรมันเขาอ่านเป็นไหมเขาอ่านไม่เป็นภาษาไทยใบมรณะบัตรเออใบอะไรวะเขาว่าอะไรเลยแล้วก็อดรู้อ่ะ แล้วคุณป้าเขารอแปดเดือนแล้ว ผมเบื่อมากคุณอวดรู้พวกนี้แหละ เอาจริงๆ เอฟ ซี ผมของขึ้นนะเพราะอะไรอ่ะ คือเราเราช่วยเหลือคนไทยเราให้ความรู้คนไทยเราอะไรต่างๆแต่บางคนมึงไม่เคยไปที่นั่นหรือไม่เคยไปสักครั้งเลยที่ประเทศเยอรมันโซนยุโรปไม่เคยไปแต่รู้ทุกอย่างหมดเลยแล้วใช้ Google แปลแปลแปลแล้วออกมาปุ๊บแล้วใช่ไหมแล้วกรอกผิดด้วยนะใช่ไหมแล้วกรอกผิดด้วยนะไม่ได้กรอกถูกผิดหมดเลย นะครับผมอันนี้ผมแนะนำมาหาทำการที่กรอกเอกสารต้องชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่เข้าใจภาษาถามคนที่รู้ นะครับผมผมมีทีมงานอยู่ที่ประเทศเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์ออสเตรเลียหลายๆประเทศถ้าคนไทยสักคนว่ากูรู้มากกว่าทีมงานนะหรือรู้มากกว่าทนายผมแน่นอนเขาตั้งเป็นสำนักทนายความของคุณประเทศไทยไปเลยนะครับผมถ้าคุณรู้เยอะนะนะครับไปต่างประเทศก็ไม่รู้หาเหวเลยไม่เคยไปเลยนะครับแล้วรู้หมดเลยทุกอย่างอันนี้ผมขอเตือนนะ เอฟ ซี เป็นสิ่งที่อันตรายมากแล้วก็ทำให้คุณเสียเวลามากๆผมบอกไปก่อนทำให้เสียเวลาตอนนี้ป้าเสียเวลาแปดเดือนแล้ว เออ เสียเวลาไปแปดเดือนแล้วป้าตอนนี้เสียดายเวลา จึงเสียดายเวลา เอฟ ซี แล้วป้าแกไม่มีกินข้าวเนี่ย เงินมันต้องได้ตั้งนานแล้วเนี่ยแกไม่มีกินข้าวเนี่ยคุณชัยทำยังไงดีนะครับจนหลานแกบอกโอ้ป้าเดี๋ยวหนูจ่ายให้แล้วกันเดี๋ยวคุณชัยทำแล้วกันนะครับผมผมก็รับทำผมรับทำให้แต่ปัญหาไอ้คนที่มีรู้เรื่องอย่าเฟือกรู้เรื่องนี้ คนแก่เงินกินข้าวแล้ว เนี่ยเป็นหลักเลยของคนไทยบางคนที่รู้ไปหมดทุกอย่างเลย นะครับผม คุณไม่ต้องมาทำกับผมก็ได้งานผมก็เยอะอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณไม่รู้อย่าไปพูดให้คนอื่นว่าฉันทำได้ ผมถามคุณเคยกรอกสักใบไหมไม่เคยกรอกคุณรู้กฎหมายของต่างประเทศไหมไม่รู้คุณทำงานทนายความไหมไม่เคยทำฮะแล้วคุณกรอกไป ไม่มีใบธนาคารด้วยยืนยันใบตัวตนธนาคารว่าเงินต้องเข้าตัวนี้ไม่มีแค่เขียนแค่เลขที่บัญชีมันก็ตีเด้งออกมาไม่เคยได้หรอกเงินมันก็ผิดพลาดหมดเลย เมื่อผิดพลาดหมดแล้วเป็นไง เอฟ ซี รอเงินสิ ทางเยอรมันเขาไม่สนใจละคุณผิดคุณก็แก้ให้ถูกซะพอถูกปุ๊บเขาแซมผ่านถึงจะได้เงิน อันนี้เข้าใจไหมแต่ไม่ใช่ว่าส่งไปแล้วเดี๋ยวก็ได้เงินเอง นี่ไงความคิดโง่ๆไง ทางประเทศเยอรมัน Deutsche Rentenversicherung พนักงานเขาต้องอนุมัติก่อนถึงจะได้เงิน เข้าใจไหมครับผม นะ ไม่ใช่ว่าคุณคุณคุณเขียนจาก Google นะฮะแปล Google มาคุณเขียนเขียนเขียนจดเข้าไปข้างในแล้วก็คำตอบคำ